สวัสดีครับ วันนี้มาพระธาตุนาดูนครับพี่น้อง นี่ครับ ไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์ครับ นี่เป็นห่วงยางครับพี่น้อง มาไหว้พระธาตุนาดูนครับ พระธาตุนาดูนครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว พระธาตุนาดูนครับน้อง พระธาตุนาดูน วันนี้ก็มาเที่ยวครับ นี่ครับ พระธาตุนาดูนครับ มาครับ มา นี่ครับ อากาศดีดีครับ มาไหว้พระธาตุนาดูนครับ มาเด้อครับ มาเด้อ มาหลายคนอยู่ครับ ครับ พระธาตุนาดูน ส่วนบุญที่สุดครับน้อง มาเด้อ มาไหว้พระธาตุนาดูนครับพี่น้อง ยอดครับพี่น้อง คนเยอะ ทุกปีทุกปีครับ มาถ่ายรูปได้ครับพี่น้อง
ถ่ายได้บ่
ได้
เอาโทรศัพท์ถ่ายก็ได้
ได้ครับ ได้ ได้ครับ ส่งเยอะเยอะ นี่มาทำบุญแล้วครับพี่น้อง ทำบุญทำทานครับ ไหว้พระธาตุนาดูน นี่บ่มีครับ
จักบาท
20 บาท
วิวัน แม่วิวันยอดเพชร ที่ไปให้คุณยายเสา
มาไหว้พระธาตุนาดูนครับพี่น้อง
ทุกคนบรรพบุรุษที่ท่านรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วย ญาตินะครับ ส่วนบุญส่วนกุศล ดวงวิญญาณจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดจะไปอยู่อำเภอกันทรวิชัย มหาสารคาม แล้วส่วนบุญลูกหลานได้ที่สุดไปให้ คุณสุรศักดิ์ คุณวารุณี
มาไหว้พระธาตุนาดูนครับพี่น้อง ครับ มาไหว้พระธาตุนาดูนครับพี่น้อง
จากทุกข์เมื่อถึงสุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณสุรศักดิ์ คุณวารุณี มาจากโคกพระกันทรวิชัย มหาสารคาม ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข